วันที่ 2 เมษายน 2564 นายวรเชษฐ์ พรหมโอภาส รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา เป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่า สมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบท ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จังหวัดยะลาประจำปี 2564 ณ วัดนิโรธสังฆาราม อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา กองทุนพัฒนาเด็กชนบทจัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2522 โดยกรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย และเมื่อปี 2536 ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้รับกองทุนพัฒนาเด็กชนบทไว้ในพระราชูปถัมภ์ และพระราชทานพระราชานุญาตให้ใช้ชื่อว่า กองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยมอบหมายให้แต่ละจังหวัดจัดหาทุนสมทบกองทุนเป็นประจำทุกปี เพื่อเป็นทุนในการช่วยเหลือเด็กก่อนวัยเรียน อายุแรกเกิดถึง 6 ปี ที่ครอบครัวมีฐานะยากจน ด้อยโอกาสในชนบท ให้ได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดี ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ในปี 2564 จังหวัดยะลา ได้รับความร่วมมือจากส่วนราชการในจังหวัดยะลา ภาคเอกชน กลุ่มองค์กร เครือข่าย และประชาชน ร่วมบริจาคเงินสมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบท ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ซึ่งมียอดเงินบริจาคจากการทอดผ้าป่ากองทุนพัฒนาเด็กชนบท เป็นเงิน 179,175 บาท และเงินบริจาคจากประชาชนในพื้นที่เป็นเงิน 56,170 บาท รวมทั้งสิ้น 230,345 บาท โดยจังหวัดยะลาจะมอบทุนอุปการะกองทุนพัฒนาเด็กชนบทจำนวน 10 ทุน ทุนละ 1,000 บาท เป็นประจำทุกเดือนในโครงการออกหน่วยบริการจังหวัดเคลื่อนที่ เพื่อมอบเป็นทุนการศึกษาแก่เด็กชนบท และสนับสนุนทุนในการส่งเสริมอาชีพของครัวเรือนต่อไป ขอขอบคุณทุกภาคส่วนและประชาชนในพื้นที่ที่ให้การสนับสนุนและให้ความสำคัญกับการระดมทุน เพื่อหารายได้สมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบทของจังหวัดยะลาในครั้งนี้ ทั้งนี้ผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบริจาคเงินสมทบกองทุนได้อย่างต่อเนื่อง ผ่านบัญชีกองทุนพัฒนาเด็กชนบทจังหวัดยะลา ธนาคารกรุงไทยสาขายะลา บัญชีเลขที่ 909-1-14588-9 หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดยะลา โทร 073-212-075